ผู้ใดลอตเตอรี่มีสามเจ็ดห้าหยิบไปนำแน่
ลอตเตอรี่มีสามเจ็ดห้าหยิบไว้นะเด้อปู่บอก สามเจ็ดห้า สามเจ็ดห้าหยิบไว้เด้อ วันนี้ปู่สิแถมให้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวแถม
เจ้าของที่นี่แหละมันจะได้หลายงวดนี้นะ
เจ้าของที่ได้หลายบ่ปู่
เออใครเป็นเจ้าของที่วะ
สา สาธุ
เออ
โอ้ย
ใครมันเป็นเจ้าของที่วะ
โอ้ยขอเสียงหน่อย
เออ
ท่านท่านบอกว่าเจ้าของที่จะได้มากหลาย
เออ เออ
เฮ้ยโย
เออ
เฮ้ยโย
เออ
เฮ้ยโย โอ้ย
โย
ถามแน่แล้วปูได้ยังปูได้น้ำบ่เอาน้ำมาแน่
ปูได้น้ำปูได้น้ำปูก็สิได้
จะได้ก่อร่างสร้างบ้าน
เออปูได้
ปูก็ได้สิได้ลูกหลานก็สิได้เฮ็ดได้สร้างนี่ล่ะปู
สร้างเมืองสร้างเวียงสร้างวังเด้อ สร้างสำนักงานรวมพล
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อหลายทางหลายทางพี่น้องแคปหน้าจอพี่น้อง
คนดิจิตอล
หลายทางจ้า
เออว่า
ค่ะปูพรมน้ำมนต์แล้ว
สถานที่นี้จะเป็นสำนักสื่อสาร
เอาคักๆพี่น้องเอาคักๆแต่ว่าตัวนี้
ติดต่อ เทคโนโลยี ส่งกระแส
ถือใจผู้ถือพี่น้องถือใจถือใจเอา พอไปพี่น้องพอไปทางทางบุญนะทางบุญ
คุณแน่พระคุณแน่
สามเจ็ดห้าแล้วก็แปดสามนะจ๊ะ สามเจ็ดห้าแล้วก็แปดสาม
โยนผู้ใดผู้นั้นได้เด้อเอาไปเลยเออ
หยุดเยอะเอาคำสั่งหัวหน้าใหญ่กันได้อพี่น้อง
เจ้าเจ้าของที่มานี่น้ำแน่
สามเจ็ดห้ากับแปดสาม
อย่า อย่านาคีมานี่แน่
สามแปด แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอ
โอ้ยจังไหนเด้อ
เดียว ไว้กับข้าวแต่น้ำตัวเลข
จังไหนมาจังไหนเด้อ สำเร็จซะดีเนาะลูกหลาน สำเร็จซะดีเนาะ เออ สำเร็จสำเร็จ
เบิกทรัพย์เบิกทรัพย์
เจ้าก็ได้ได้อีกได้อีกหลายแค่ไหนก็
เบิกทรัพย์ เบิกทรัพย์ปูหยัง ปูศรีสุโธจ้า ปูศรีสุโธมาจ้าพี่น้อง
กษัตริย์ตัดน้ำไม่คืนคำ
สามเจ็ดห้า
พุทธังเปิดธรรมังเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดมหาบารมีเปิดโชคเปิดหาบเปิดให้เงินไหลนองทองไหลมาทุกทิศทุกทางเด้อลูกเด้อเฮ็ดสร้างให้มันแล้วสร้างแล้วก็อย่าลืมสังขารให้มัน
กับแปดสามกับสามแปดจ้า ไปค่ะ
เออเออเออเอามีอีหยังก็บอกมา มีอีหยังก็บอกมา เอาหลางมันมา ไม่งั้นปูก็มาล่ำบ่ได้เอาหลาง
บัดนี้กระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ยมีข่าวมีข่าวบุญข่าวรวยมาบอกเด้อ
ไปลำแล้วแล้ว ข้าวดมโอ้ข้าวดมพนาข้าวดีอีกแล้วพี่น้อง
บัดนี้ บุญ การก่อเกิดขึ้นแล้ว เป็นปัจจัยตั้งแต่สตางค์หนึ่งถึงเท่าไหร่
แม่ไปแล้วบ่ โดดห่านแล้วมันฮ้อน
สามเจ็ดห้าศูนย์ ตอนนี้ผู้ใดอยากจะต่อยอดจะร่วมมีส่วนเรามาเราก็ได้บุญอยู่แล้วตอนนี้เรามา
ตัวใดก็ปู
เติมมาล้น
ยอดตัวใดก็
สาม สามเจ็ดห้าศูนย์
สามเจ็ดห้า ศูนย์เด้อพี่น้องเด้อยอดเจ็ด สามเจ็ดห้า
เอาใครจะต่อยอดลุกขึ้นมาบาทสลึงเฟื่องไม่เกี่ยวศรัทธาเว้ยหัวใจทำด้วยใจ
เดี๋ยวปูเดี๋ยวให้ถ่ายรูปจักบาทเนี่ย บ่เห็นหง
อ่าอ่าอ่า ตอนนี้ ชี้ ชูชกมาขอทานเลย
สาธุสาธุอนุโมทนาด้วย
โทรศัพท์ข่อยบ่ได้ฮอดตัวเลข
อมิตาตาไหนอมิตาอันนี้วะอมิตาตา
โตนห่านทวนเลยพี่น้อง
ชูชกมาขอทานขอเบี้ยเว้ย
ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่
เชิญหันหน้าหน่อยครับจะถ่ายรูป หนึ่งสองสามไม่
อ้าว ดูดูเลขเนี่ยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งเอาไว้ก่อนขอถ่ายรูปก่อนครับผม
แตกแค่สามตัว แต่ว่าเป็นหยังคือตรงของข่อยคักกะโลกะเดี้ยเลยแปดสามเนี่ย
เอาเอามามามาเริ่มเลย
ตรงแฮง